อ่ะสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ The Ripper กลับมาพบกันกับทีเด็ดสกอร์สูงต่ำสองคู่เน้นๆประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และไปดู <coughs> ทีเด็ดสกอร์สูงต่ำสองคู่วันนี้กันเลยดีกว่าครับคู่แรกนะครับเราก็จะอยู่กันที่ฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานะครับทีมเจ้าบ้านวานาโมพบกับ ไอ เค ซิลิอุสนะครับคู่นี้นะครับก็จะเปิดราคาสกอร์สูงมาที่เรทสองลูกครึ่งควบสามนะครับนะส่วนทางด้านสถิตินะครับเจอกันมาหกครั้งนะครับหกครั้งก็จะออกสูงไปแค่เกมเดียวออกต่ำห้าครั้งนะล่าสุดออกต่ำนะส่วนมาราโมนะครับในรอบหกนัดที่ผ่านมาออกสูงสามเกมออกต่ำสามเกมส่วนซีริอูดนะครับก็จะออกสูงไปทั้งหกเกมเลยสามต่อศูนย์ สามต่อสอง หกต่อศูนย์ หนึ่งต่อสาม สองต่อหนึ่งและเจ็ดต่อศูนย์ครับซึ่งคู่นี้นะครับถ้าดูผิวเผินจาก Head to Head เนี่ยจะออกต่ำซะมากกว่าวันนี้ราคาเปิดมาค่อนข้างแพงนะครับแล้วก็การยิงเนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับวานาโมเนี่ยก็ยิงค่อนข้างที่จะเยอะเสียเยอะนะครับนะแล้วก็ซิริอูดด้วยนะครับคู่นี้นะครับนะผมเชียร์นะครับเชียร์สกอร์สูงนะผมคิดว่าถึงสามนะนะอ่า อะไรหลายอย่างนะครับนะก็ให้อยู่สูงแล้วกันให้อยู่สูงวานาโมด้วยราคาสองลูกครึ่งควบสามครับส่วนอีกคู่หนึ่งอยู่ที่ฟุตบอลเซกูด้าดิวิชั่นสเปนนะครับเตเนริเฟ่พบกับเอสปานยอนคู่นี้ราคาสกอร์สูงเปิดมาเพียงแค่เรทสองเม็ดนะครับส่วนทางด้านสถิตินะครับ เจอกันมาสองครั้งก็ออกสูงทั้งสองครั้งเลยสองต่อสอง สองต่อหนึ่งนะแต่ว่าย้อนหลังไปประมาณยี่สิบปีเลยนะตั้งแต่ปี สองพันสอง สองพันสาม นะครับส่วน ในรอบหกนัดที่ผ่านมานะครับในรอบหกนัดที่ผ่านมา ไอ้ขออภัยนะผมเปิดสถิติผิดนะครับผมขออ่าแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับ เปิดสถิติผิดนะครับโอ้โห อ่ะขออภัยขออภัย เสียเวลานิดหนึ่งนะฮะอ่ะเจอแล้วนะครับนะอ่ะขออภัยนะครับ สถิตินะครับนะเจอกันมาหกครั้งหลังสุดเนี่ยนะครับออกสูงไปสามเกมออกต่ำสามเกมนั้นล่าสุดออกต่ำนะครับแล้วออกต่ำมาสองนัดติดแล้วด้วยส่วนเตเนริเฟ่เนี่ยนะครับในรอบหกนัดที่ผ่านมานะครับในรอบหกนัดที่ผ่านมา ออกสูงไปหนึ่ง สอง สามออกสูงสามเกมออกต่ำสามเกมส่วนเอสปานยอนก็จะออกสูงไปประมาณห้าเกมออกต่ำเกมเดียวนะครับคู่นี้เนี่ย ผิวเผินนะครับก็ออกสูงค่อนข้างดีผมคู่นี้ก็ชอบสูงเหมือนกันผมว่าสองเมตรอะมีถึงนะครับนะอ่ะก็ต้องไปลุ้นกินเต็มสำหรับปีที่สามให้อยู่สกอร์สูงเตเนริเฟ่ด้วยราคาสองลูกนะครับก็สรุปสองคู่วันนี้เป็นทีเด็ดสกอร์สูงทั้งสองคู่เลยคู่แรกนะครับให้อยู่สูงวานาโมด้วยราคาสองลูกครึ่งครบสามส่วนอีกคู่หนึ่งให้อยู่สูงเตเนริเฟ่ด้วยราคาสองลูกครับส่วนตัวเต็งตัวเน้นตัวเดียวให้เน้นสูงเตเนริเฟ่เป็นพระเอกของงานครับสำหรับแนวทางนี้ไปคิดวิเคราะห์แยกแยะคิดดีๆก่อนทำก่อนตามการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงครับสำหรับใครที่อยากจะลดความเสี่ยงก็สามารถไปสมัครสมาชิกเข้ากลุ่มได้ที่ลิงก์คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปสำหรับวันนี้ต้องจากลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอทุกคนโชคดีสวัสดีครับผม